นักงานมาตรฐานนะครับสินค้าเกษตรและอาหารเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงในการที่ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของเรานั้นจะมีมูลค่านะครับหรือไม่ในเวทีโลกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐานเพื่ออะไรครับเพราะว่าสินค้าเกษตรของเราเนี่ยมีความสำคัญกับประเทศของเรามากเพราะมันเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากของประเทศเพราะถ้าเกิดว่าสินค้าเกษตรของเราเนี่ยไม่มีราคาเนี่ยอย่าหวังเลยประเทศนี้จะมีความสุข นะครับเพราะว่าคนทั้งประเทศนั้นพึ่งพานะครับ ตัวเลขนะครับจากภาคเกษตรนะครับต้องการมาจิ้นจากภาคเกษตรมาซื้อขายในทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับที่เขาไม่ได้เกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมที่เขาไม่ได้เกี่ยวกับภาคท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นสินค้าเกษตรสำคัญที่สุดแล้วครับในประเทศนี้
ค่ะ เราจะเดินยังไงต่อคะเช่นเน้นเรื่องของการสร้างมาตรฐานใหม่ หรือว่าในเรื่องของการสร้างเกราะคุ้มกันเรากับต่างประเทศด้วยค่ะ
คือเราคงต้องมาทำในเรื่องอีกหลายรูปแบบ แนวคิดต่างๆเนี่ยของสำนักงานเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับก็ขาดเพียงแค่เรื่องเราจะต้องมีการประชาสัมพันธ์หรือสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือคนที่คิดนะครับที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ทำลายนะครับระบบเศรษฐกิจของภาคเกษตรนะครับก็คือไม่รับผิดชอบในเรื่องของมาตรฐานสินค้าที่จะต้องนำออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยแล้วเสียชื่อประเทศเนี่ยนะครับมันเป็นผลเสียหายอย่างแรงนะครับนับว่าเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเลยทีเดียวเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากและเกี่ยวข้องกับสินค้าหลักของประเทศของเรานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยทางสำนักงานเนี่ยก็คงจะต้องมีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจนะครับใหม่แล้วก็ดำเนินการเร่งรัดติดตามนะครับ การปฏิบัตินะครับของ หน่วยงานที่เป็นพันธมิตรหรือบูรณาการกันเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของ มาตรฐานสินค้าเกษตรร่วมกันนะครับ
ท่านจะเร่งรัดให้มีการออกมาตรฐานในสินค้าเกษตรตัวใหม่ๆ หลายรูปแบบเลยไหมคะจากนี้ไปอะค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาคิดดูนะครับว่าอะไรที่เราสามารถที่จะมาสร้างตัวเลข GDP ภาคเกษตรใหม่ได้นะครับที่จะสร้างรายได้ของประเทศเราเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะมาเน้นนะครับเพื่อที่จะสร้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นพื้นฐานไว้รองรับว่าพี่น้องภาคเกษตรของเราเนี่ยหรือพี่น้องคนไทยหรือลูกหลานไทยเนี่ยสามารถที่จะร่ำรวยได้จากภาคเกษตร นะครับเราก็ต้องมาคิดตรงนี้ครับ
เห็นท่านพูดบนเวทีว่าจริงๆแล้วเกษตรกรบ้านเราก้าวไม่ทันโลกด้วยซ้ำมันคือยังไงคะอยากให้ทำยังไง
ครับ คือเราต้องยอมรับสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับ บางตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่บริโภคเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเฉพาะยิ่งเนี่ยข้าวอย่างเนี้ยนะครับเราขายข้าวได้ทั้งประเทศในเพิ่ง400,000 ล้านอย่างเนี้ยนะครับมันเป็นตัวเลขเล็กมากๆและการที่ข้าวเนี่ยจะขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเนี่ยเรามองดูแล้วบางทีเนี่ยมันก็อันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องลงมาในทำในหลายๆรูปแบบนะครับที่เราจะต้อง สร้างนะครับเราต้อง สร้างอาชีพเสริมนะครับก็ดีนะครับหรือ ทำให้พี่น้องชาวนาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า ทางผลผลิตนะครับแล้วมีรายได้เพิ่มขึ้นมีกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ว่าพืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับเราต้องลงมาสนใจจริงๆนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับรายได้หลักของประเทศเอาอย่างนี้ผมบอกว่าเป็นกำลังซื้อหลักของประเทศ เพราะมันมีอยู่ทุกตำบลทุกหมู่บ้านของประเทศของเรานะครับที่ใช้เงินตัวนี้ร่วมกันนะครับถือว่าเป็นเงินที่สำคัญของประเทศของเราเป็นกำลังซื้อหลักของประเทศครับ